หลังชนฝาแล้วใช่ไหมละมึง พวกกูก็อดทนจนสุดทางแล้วเหมือนกัน อดทนการยั่วยุ อดทนการใส่ร้าย อดทนทุกสิ่งอย่างที่ทางฝั่งพวกมึงพยายามยัดเยียดใส่ให้พวกกูเป็นผู้ร้ายมาเสมอ พยายามที่สุดในทุกเวทีที่จะเจรจาอย่างสันติเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชน หลังจากอดทนมาอย่างดีและอดทนมานานอย่างถึงที่สุดก็รอดูแล้วกัน กองทัพไทยไม่ได้จะปล่อยให้มาหยามกันได้ง่ายๆ ศักดิ์ศรีของคนไทยคือสิ่งที่ทหารไทยจะต้องรักษาไว้ยิ่งชีพ ที่เราอดทนมาตลอดเพราะความปลอดภัยของประชาชน อยากให้เขามีวิถีชีวิตที่ดีที่สุดและปกติสุขที่สุดตามแนวชายแดน แม้จะโดนตำหนิสารพัดในเรื่องของการไม่ปฏิบัติการใดๆเลยนอกจากการร้องเรียนในเวทีโลก แต่นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่เราพยายามจะรักษาสันติภาพให้ประชาชนตามแนวชายแดนและไม่เกิดการสูญเสียเพิ่มเติมเหมือนครั้งที่แล้วที่ผ่านมา แต่ในเมื่อเราอดทนจนสุดทางแล้ว พวกมันยังไม่เลิก พอโดนแฉในเวทีโลกหลังชนฝาเพราะหลักฐานชัดเจนมาก ไม่รู้จะพูดต่อออกไปยังไง จะโกหกเรื่องอะไร สุดท้ายก็มาเปิดฉากใช้อาวุธกับประเทศไทยเหมือนเดิม เกมเดิมๆ แต่ครั้งนี้ไม่เดิมแล้ว แม้เราจะสูญเสียทหาร แต่มันจะไม่ใช่การสูญเสียที่ว่างเปล่า เราจะใช้ชีวิตของทหารทุกคนปกป้องรักษาธิปไตยชาติและประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ให้เกิดการสูญเสียเพิ่มเติม นี่คือประเทศไทย จำไว้ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด